พระพฤกษาธิบดีศรีมหาโพธิ์ สวัสดีครับ คลิปนี้ทางช่อง Usuper The Channel นะครับนำพาท่านมาที่อำเภอศรีมโหสถนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ คลิปนี้เราเดินทางมาที่วัดต้นโพธิ์ศรีมหาโพธิ์นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกปีบนะครับอำเภอศรีมโหสถนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เดิมทีวัดต้นโพธิ์ศรีมหาโพธิ์นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับ แต่ปัจจุบันเนี้ยย้ายมาอยู่ในเขตการปกครองของอำเภอศรีมโหสถนะครับ จากข้อมูลของสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ และข้อมูลแหล่งอื่นๆนะครับ ก็จะไม่ค่อยได้ระบุปีพศในการก่อตั้งวัดนะครับ จะมีข้อมูลแหล่งเดียวคือสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ ที่ระบุว่า วัดต้นโพธิ์ศรีมหาโพธิ์เนี่ยตั้งเมื่อปีพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ นั่นก็หมายความว่าตั้งอยู่ในช่วงรัชสมัยของสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ หรือรัชกาลที่สามนะครับ จากการศึกษาข้อมูลแหล่งต่างๆนะครับ แล้วก็ข้อมูลทางด้านประวัติศาสตร์และเรื่องตำนานนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ ก็พอสรุปเป็นใจความได้ดังนี้นะครับ เดิมทีเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบแปด นะครับ ในสมัยที่ขอมเรืองอำนาจนะครับ เจ้าเมืองศรีมโหสถนะครับ มีพระนามว่าพระเจ้าทวานัมปยดิตนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของเมืองศรีมโหสถในขณะนั้นนะครับ พระองค์ทรงเลื่อมใสในพุทธศาสนานะครับ พระองค์ได้ส่งทูตไปขอหน่อต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ ซึ่งเป็นที่ประทับขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ในครั้ง พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้นะครับ มาจากเจ้าเมืองปาตุลีบุตรนะครับ ในประเทศอินเดียนะครับ คาดว่าพระองค์ได้นำมาปลูกในเมืองศรีมโหสถนะครับ ต่อมาเมื่อขอมเสื่อมอำนาจลงนะครับ เมืองศรีมโหสถก็ถูกปล่อยรกร้างนะครับ จนมาช่วงสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ เรื่องราวของต้นศรีมหาโพธิ์ก็ได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งนะครับ เมื่อในสมัยที่พญาตากนะครับ ได้ ฝ่าวงล้อม ข้าศึกนะครับ หรือพม่าออกมาทางทิศตะวันออกนะครับ เพื่อจะมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยจากการบุกรุกหรือย่ำยีของฐานพม่านะครับ พระองค์ก็มายั้งทัพอยู่ที่ชายดงศรีมหาโพธิ์เนี่ยนะครับ เมื่อวันจันทร์ขึ้น สิบสาม ค่ำเดือนยี่นะครับ ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ นะครับ ฐานพม่าก็ได้ตามมาทันนะครับ และได้มีการตะลุมบอลในบริเวณนี้นะครับ ทัพของพญาตากก็ได้รับชัยชนะนะครับ ซึ่งเป็นปฐมฤกษ์ในการกอบกู้เอกราชนะครับ ต่อมาในราวปีพศ สองพัน สามร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง นะครับ ในสมัยกรุงธนบุรีนะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ทรงโปรดให้เจ้าพญามหากษัตริย์ศึกนะครับ แต่งกองทัพเข้าไปปราบลาวนะครับ ในครั้งนั้นก็ได้มีการกวาดต้อนเอา ลาวพวนเข้ามาในพระนครด้วยนะครับ ก็ได้มาตั้งรกรากอยู่ในรอบๆพระนครนะครับ ในเขตเมืองชั้นในนะครับ ในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งก็ได้มีการสู้รบกับลาวนะครับ ในครั้งนั้นก็มีการกวาดต้อนเอาครอบครัวลาวพวนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ต่อมาในสมัยของรัชกาลที่สามนะครับ สมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็ได้เกิดกบฏเจ้าอนุวงศ์ขึ้นนะครับ พระองค์ก็ทรงโปรดให้พญาราชสุภาวดีนะครับ หรือเจ้าพญาบดินทร์เดชานะครับ แต่งกองทัพขึ้นไปปราบลาวนะครับ ในครั้งนั้นก็ได้กวาดต้อนครอบครัวลาวพวนลงมาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ให้มาอาศัยอยู่ใน แถบอำเภอพนมสารคามนะครับ ต่อมาชาวลาวพวนแถวนั้นก็ได้ขยายมาอยู่ใน เขตอำเภอศรีมโหสถ หรือในตำบลโคกปีบเนี่ยนะครับ คาดว่าในราวปีพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ในสมัยของสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามเนี่ยนะครับ ก็ได้มีการก่อตั้งวัดต้นโพธิ์ศรีมหาโพธิ์ขึ้นนะครับ คาดว่ามีหลวงพ่ออิฐนะครับ เป็นผู้นำในการก่อตั้งวัดต้นโพธิ์ศรีมหาโพธิ์ขึ้นนะครับ ซึ่งมีหลักฐานยืนยันความเป็นมาของวัดต้นโพธิ์ศรีมหาโพธิ์นะครับ ในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ราวปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ พระองค์ทรงโปรดเสด็จเยี่ยมราษฎรนะครับ ในอำเภอศรีมโหสถ มณฑลปราจีนบุรีนะครับ และมีพระราชหัตถเลขาตอนหนึ่งที่เกี่ยวกับ วัดต้นโพธิ์ศรีมโหโพธิ์นะครับ พอสรุปเป็นใจความได้ว่ามีหลวงพ่ออิฐเป็นผู้สร้างวัดนะครับ โดยมียายที่มีอายุ หกสิบ ปีนะครับ เล่าให้ฟังว่า เห็นวัดนี้มาตั้งแต่แรกนะครับ มีพระภิกษุที่เป็นพระภิกษุไทยหรือเป็นพระภิกษุลาวนะครับ เข้ามาปกครองวัดหรือเข้ามาดูแลวัดเป็นช่วงนะครับ นี่ก็เป็นหลักฐานที่พอจะสืบค้นประวัติความเป็นมาของวัดต้นโพธิ์ศรีมโหโพธิ์ได้นะครับ ซึ่งผมก็สันนิษฐานได้ว่า กลุ่มชนชาติที่สร้างวัดต้นโพธิ์ศรีมโหโพธิ์ขึ้นในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนไทยเชื้อสายลาวพวนนะครับ หรือคนลาวพวนนะครับ เป็นผู้ร่วมในการก่อตั้งวัดขึ้นนะครับ หรืออาจจะมีกลุ่มคนไทยดั้งเดิมรวมอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งหลักฐานพวกนี้เราไม่สามารถยืนยันหรือระบุความเป็นมาที่แท้จริงได้นะครับ แต่หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการอพยพย้ายถิ่นฐานของลาวพวนก็เป็นข้อมูลยืนยันได้ระดับหนึ่งว่ามีชาวลาวพวนหรือคนไทยเชื้อสายลาวพวนมาอาศัยอยู่ในบริเวณนี้ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งวัดนะครับ ปัจจุบันโดยรอบต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ ก็มีการสร้างระเบียงคดนะครับ ประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆไว้นะครับ ส่วนที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยสององค์นะครับ พระองค์หนึ่งมีพระนามว่าพระพุทธเมตตา ศาสดาศรีมหาโพธิ์นะครับ ต้นโพธิ์ต้นนี้นะครับ เชื่อกันว่าเป็นต้นโพธิ์ที่เป็นต้นแรกที่มาปลูกในสยามประเทศหรือในประเทศไทยนะครับ ปัจจุบันเป็นต้นโพธิ์ต้นเดียวที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากกรมศิลปากรนะครับ พื้นที่โดยรอบของวัดต้นโพธิ์ศรีมหาโพธิ์ก็จะมีต้นโพธิ์อยู่เต็มไปหมดนะครับ ปัจจุบันตราประจำจังหวัดปราจีนบุรีก็เป็นรูปต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ ภายในวัดก็จะมีเจดีย์เก่านะครับ ที่เชื่อกันว่าเป็นเจดีย์ที่บรรจุอัฐิของหลวงพ่ออิฐนะครับ คลิปนี้เราเดินทางมาในจังหวะที่วัดมีงานพอดีนะครับ เราก็เลยไม่ได้ขออนุญาตทางท่านเจ้าอาวาสเพื่อจะเข้าไปชมในอุโบสถนะครับ ก็จะเห็นบริเวณโดยรอบที่มีต้นโพธิ์เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ภายใน วัดก็ยังมีโบราณสถานที่เป็น หลักฐานทางโบราณคดีที่เกี่ยวกับสมัยทวารวดีหรือสมัยขอมอยู่ด้วยนะครับ อย่างเช่นที่เราเห็นนี้ก็จะเป็นวิหารพระคันธราชนะครับ ซึ่งภายในก็จะเป็นสถานพระพุทธรูปปางปฐมเทศนานะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสมัยทวารวดีศิลปะสมัยคุปตะนะครับ มีอายุอยู่ในช่วงราวพศแปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แล้วก็ยังมี เอ่อศิวลึงนะครับ แล้วก็โยนีนะครับ ซึ่งในวัดเนี่ยก็จะมีโบราณสถานโบราณวัตถุ ที่เกี่ยวข้องกับยุคสมัยขอมหรือยุคสมัยทวารวดีค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าช่วงนี้วัดมีงานนะครับ วันที่เราไปวัดมีงานพอดีนะครับ เราก็ไม่อยากรบกวนพระคุณเจ้านะครับ ก็เลยไม่ได้เข้าไปขออนุญาต ไปชมในสถานที่ต่างๆนะครับ ส่วนที่ด้านข้างต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ ก็จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ปัจจุบันได้มีการ ปั้นพระอุปคุปมาประดิษฐานอยู่กลางสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปย้อนรอยโบราณที่วัดต้นโพธิ์ศรีมหาโพธิ์นะครับ ของทางช่อง Usuper the Channel นะครับ คลิปนี้เราก็ได้รับความเมตตาและความอนุเคราะห์จากชาวชุมชนและแหล่งข้อมูลต่างๆนะครับ ที่เป็นประโยชน์ในการทำคลิปอย่างมากนะครับ ถ้าเกิดข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ต้องฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe ด้วยครับ ฝากแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วเราจะพาไปย้อนรอยโบราณในแหล่งโบราณอื่นๆใน อี พี ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ